สวัสดีครับพบกับผมนะครับ ช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับผม ช่องนี้นะครับก็เป็นช่อง ที่2นะครับ ในเครือของแมงกาบี้ฟิล์มนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมก็จะมานะครับบอก นะครับข่าวสารนะครับเกี่ยวกับช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับผม ซึ่งนะครับตอนนี้นะครับช่องแมงกาบี้ฟิล์ม ตอนนี้โดนปิดนะครับโดนปิดการสร้างรายได้นะครับแล้วก็ ไม่สามารถลงคลิปแล้วก็ไลฟ์สดได้นะครับ FC นะครับที่อยู่ช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับให้ กระโดดนะครับมากดติดตามช่องใหม่ของผมด้วยนะครับช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับผม ต่อเต่ารอเรือสระอะกอไก่สระอูลอลิงแล้วก็สระแอมอม้างองูแล้วก็ฟอฟันสระอิ รอลิงการันมอม้านะครับ ตระกูลแมงฟิล์มนะครับผมช่องนี้นะครับก็จะเป็นช่องที่ทำต่อนะครับเพราะว่า ช่องหลักของผมเกิดปัญหาเมื่อวาน นะครับเมื่อวานตอนบ่ายนะครับผม โดยมีการแจ้งผ่านทางGmail นะครับว่า ช่องผมไม่สามารถทำรายได้ได้อีกต่อไปแล้วก็ไม่สามารถที่จะ อัปโหลดคลิปหรือไลฟ์สดได้นะครับ เป็นเวลา30วันครับหรือว่า1เดือนนะครับผมคือ ช่องนี้ก็เป็นช่องหลักที่ผมมีรายได้ในการทำ YouTube นะครับ และต่อจากนี้นะครับผมก็ ต้อง เริ่มต้นใหม่ นะครับนับหนึ่งใหม่นะครับเพราะว่า ช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับ ยังไม่ผ่านการสร้างรายได้นะ FC นะครับ ก็มียอด sub นะครับอยู่ 2,000 กว่านะครับแล้วก็ ส่วนชั่วโมงนั้นตอนนี้นะครับได้แค่8ชั่วโมงนะครับ คือมันไม่ถึง 4,000 ชั่วโมงนะครับ ก็คือตอนนี้ นะครับช่วยขอให้ FC นะครับช่วยมาดูคลิปของช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับแล้วก็ไลฟ์สดด้วย นะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันนะครับช่องใหญ่แมงกาบี้ฟิล์มเนี่ยสามารถ แชร์คลิปแชร์วีโอไลฟ์สดในช่องของแมงกาบี้ฟิล์มได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็ ประกาศข่าวสารนะครับว่าช่องแมงกาบี้ฟิล์มช่องหลักนะครับโดนปิดนะฮะโดนปิดกั้นนะครับ ตอนนี้ไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากแก้ไข นะครับรีบแก้ไขช่องนะครับ ก็ หลักๆนะครับ FC นะ ผมก็ทำข่าวคดีแตงโมเนาะ นะครับคลิปบางคลิปมันอาจจะ อาจจะมีส่วน นะครับในการเขาเรียกว่าเปิดโปงหรือ หาคนร้ายมาลงโทษนะครับอาจจะมีส่วนนะครับ ก็หลายๆคลิปที่ผมนำเสนอนะครับในข่าวแตงโมนะครับผม หลายๆคลิปนะครับที่ในกล้องวงจรปิดนะครับ มีส่วนนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าใครไปกดรายงานผมนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับนะ ก็เราจะพักนะครับช่องแมงกาบี้ฟิล์มไว้ก่อนเพราะว่า ผมต้องดำเนินการ เขาเรียกว่าต้องดู VO ของผมที่ ผมโดนมานะครับ เผลอๆนะครับ น่าจะ ลบทั้งหมดนะครับนะ ลบ VO ทั้งหมดที่ผมทำข่าวมานะครับ FC นะครับ ก็อยากได้ช่องคืนนะครับผม ก็คือตอนนี้นะครับก็เป็นครั้งแรกเนาะ นะครับที่ แมงกาบี้ฟิล์มเนี่ยโดน นะครับหลังจาก เอ็มเดอร์เนี่ยนะครับโดนมาแล้วนะครับตอนนี้เป็นช่อง แมงกาบี้ฟิล์มบ้างนะครับผม ไม่เป็นไรนะ FC นะครับถึงแม้ว่าเราจะ ล้ม เราก็ต้องลุกขึ้นสู้ใหม่ นะครับในการที่เราจะต้องทำช่องต่อนะครับเพื่อ รายได้ของเรานะครับ คือตอนนี้ผมเริ่มต้นใหม่นะครับ เราต้อง หาผู้ติดตามใหม่นะครับแล้วก็ ทำคลิป นะฮะทำคลิปใหม่ นะครับผมFC ครับเดี๋ยวผมขอ ใบไม้นะครับมาลองก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมมาแป๊บหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมจะหาใบสักก็แล้วกันนะครับ FC นะครับ ก็นะครับหวังว่านะครับ FC จะเข้าใจนะครับ สาเหตุที่ ช่อง แมงกาบี้ฟิล์ม เนี่ย ทำไมถึงไม่มีคลิป ไม่มีไลฟ์สด นะครับ ก็เป็นเพราะว่าเหตุนี้เนี่ยแหละครับ จริงๆมันเป็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วคือผม ไม่รู้จะทำยังไงดีก็เลยแบบ ใจเสียไปนะครับใจเสียไปแล้วก็ มีการหมดกำลังใจอยู่นะครับมีการหมดกำลังใจอยู่นะครับ FC บางส่วนนะครับก็ รู้บ้างนะครับแต่บางส่วน หลายคนเนี่ย ไม่รู้นะครับว่าผมหายไปไหน นะครับผม นะครับผมก็จะเริ่มต้นใหม่นะครับ FC นะครับกับช่องที่2นะครับช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับผม นะฮะคำว่าแมงก็คือ ผมก็เป็นจุดเริ่มต้นของแมงทั้งหมดนะครับ เอาง่ายคือก็เป็นหัวหน้าแมงนะครับนะ ช่องนี้นะครับก็คือช่องรวม แมลงทุกอย่าง นะครับรวมแมงทั้งแมลงรวมนมด้วยกัน นะครับก็กลายเป็นตระกูลแมงนะครับฟิล์มนะครับผม นะฮะ ตอนนี้ผมจะใช้ช่องนี้นะครับในการทำข่าว ในการไลฟ์สดนะครับในการถ่ายคอนเทนต์ส่วนตัว นะครับแล้วก็ช่องทางการติดต่อสื่อสารก็คือช่องนี้ นะครับผมก็ขอนะครับกำลังใจนะครับจาก FC ด้วยนะครับ ให้กำลังใจผมด้วยนะครับนะ ก็ อาจจะมีการท้อแท้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอ่อนแอเนี่ย นะครับเราไม่ทำต่อ มัวแต่รอช่องให้มันกลับคืนมาเนี่ยนะครับบางทีมันก็ยากเหมือนกัน นะครับผมต้อง ทำตามขั้นตอนของกฎ YouTube นะครับตอนนี้ นะครับ ปี 2565 นะครับ YouTube มีกฎใหม่เยอะแยะเลย นะครับ ซึ่งละเอียดอ่อนครับ FC นะครับ ก็ ต่อไปนี้นะครับผมก็จะ ทำช่องนะครับแบบ ไม่ไปกระทบใครหรือว่าไม่ไปเอาผลงานใครมานะครับเพราะว่าการเอาผลงานของเขามาบางทีมันไปซ้ำกับเขา นะครับหลายๆอย่างนะทั้งเรื่อง VO ทั้ง เรื่องประเด็นอะไรประมาณนี้คือจะทำให้มันดีกว่าเดิมนะครับนะ เพื่อที่จะให้ช่องของเราเนี่ยนะครับไปต่อได้นะครับผม ก็ตอนนี้นะครับผมก็กลับมาบ้านนะครับที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับผม ก็พาเพื่อนๆมานะครับผม ก็มีเอ็มเดอร์นะครับมีแมงทับภู มีสุภาพนะฮะ ก็มี3ช่องนะครับที่ได้พามานะครับผม หวังว่านะครับ FC คงจะเข้าใจนะครับว่าปัญหาที่ผมเกิดอยู่เนี่ยในขณะนี้เนี่ย นะครับเกิดอะไรขึ้นกับช่องแมงกาบี้ฟิล์มช่องหลัก นะครับ ท่านใดที่มาไม่ทันนะครับผมก็จะบอกว่าช่อง แมงกาบี้ฟิล์มช่องหลักนะครับโดนปิดกั้นนะครับ หลายอย่าง นะครับ อัปโหลดคลิปไม่ได้ถ่ายทอดสดไม่ได้นะครับก็คือต้องแก้ไขหลังบ้านก่อน นะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับ ผมจะเดินหน้าต่อนะครับด้วยช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับผมในเครือของแมงกาบี้ฟิล์มนะครับผมนะ ก็ขอทุกท่านนะครับ นะ FC ทุกท่าน เข้ามาดูช่องผมเยอะๆนะครับเพื่อที่จะให้ยอดวิวของผม ใกล้เคียงกับช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับ คือตอนนี้นะครับผมยังไม่มีรายได้นะเพราะว่าผมยังไม่ผ่านกฎข้อที่2ก็คือ 4,000 ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับแมงกาบี้ฟิล์มก็จะไลฟ์สดนะครับ ข้ามคืนข้ามวันด้วยนะครับผมก็จะ เริ่มนะครับจากคืนนี้เป็นคืนแรกนะครับผม ก็อันนี้ผมจะเปิด นะ ผมเปิดไลฟ์สดกับ FC ก่อนสักชั่วโมงนะครับก่อนนอนเนี่ยแล้วก็ให้ FC เนี่ย เข้ามา ดูผมในช่องเนาะเปิดทิ้งไว้เลย ผมจะเปิดไลฟ์จนถึงเช้านะครับเพราะว่า อยากจะให้ชั่วโมงของผมเนาะมันได้ผ่านเร็วๆนะครับผมนะ ก็นะครับผมก็ไม่ได้เสียใจอะไรนะครับเพราะว่าผมก็ทำผิดจริงนะครับในการที่ เอาคลิปวิดีโอของคนอื่นมานะครับมันก็เป็นข้อเสียแบบนี้แหละ นะครับผมก็คิดว่า ช่อง YouTube หลายๆช่องที่ทำข่าว ผมว่า ก็ต้องมีอะเนาะ ไปเอาวิดีโอของคนอื่นมาแล้วก็มาลงช่องของเราเนี่ยนะครับ มันก็ผิดเนาะ นะครับอ่ะตอนนี้ก็คือผิดต้องเป็นครูนะครับ เพราะฉะนั้นผิดต้องยอมรับผิดแล้วก็แก้ไข นะครับ ผมเลยถูกรายงานช่อง นะครับผม คือเดือนนี้นะครับเนาะเดือนนี้ทั้งเดือนแหละนะครับ ผมไม่มีรายได้นะครับ ผมก็ จะทำชั่วโมงให้มันผ่านนะครับ ถ้าวันไหนผมผ่าน 4,000 ชั่วโมง ผมจะทำคลิปบอก FC เนาะ นะครับ ผมก็จะได้เริ่มสร้างรายได้สักทีหนึ่ง นะครับ จาก0เหรียญเลยนะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีสักเหรียญ นะครับผม อ่ะนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ตระกูลแมงนะครับ ผมตระกูลแมงฟิล์มนะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ